ตอนที่ยี่สิบหก ลุกขึ้น ปวดหัวชะมัด ฉันเมาอีกแล้วเหรอเนี่ย เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น ยังไงก็พาขึ้นมานอนบนเตียงก่อน อืม ไม่เอา ก็ได้ก็ได้ ไม่กวนนายแล้ว หลับเถอะ หืม ทำไมฉันมานอนอยู่โซฟาละเนี่ย ฉันเป็นอเลนหรือไซมอน อ้าว นาย เออ เอออรุณสวัสดิ์ครับ โจไปทำงานเช้าจัง ซวยละ วันนี้ฉันต้องเข้าออฟฟิศด้วยสิ อรุณสวัสดิ์ อะไรของนาย ตอนนี้เที่ยงแล้ว ทะเที่ยงเหรอ ฉันต้องโทรลางานกับโจโจ้ แบตหมด ใช้ของฉันสิ ขอบคุณ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจำเบอร์ไม่ได้ ฉันจะใช้โทรศัพท์ นายโทรหาโจโจ้ได้ยังไงกันฟะ เออ ผมขอถามอะไรหน่อยสิครับ สมมุติ แค่สมมุตินะครับว่า ถ้าพนักงานของคุณไม่เข้างานโดยไม่แจ้งลา คุณจะทำยังไง ถามทำไม แค่สงสัยน่ะ ก็ต้องไล่ออกแล้วขึ้นบัญชีดำอยู่แล้ว คนไม่มีความรับผิดชอบจะเก็บไว้ทำไม โหดไปปะ ตาย ฉันโดนไล่ออกแน่ น่ารักจังแฮะ วันนี้นายต้องเข้าออฟฟิศไหม <laughs> ฮ่าฮ่า ผมจำวันผิดน่ะ ช่างเถอะ ไม่มีอะไรครับ คงทำได้แค่ยิ้มสินะเนี่ย เรา อ๋อ เขาจ้องฉันแบบนั้นทำไม เขาลืมเรื่องเมื่อคืนหมดแล้วเหรอ เที่ยงแล้ว ฉันพาเธอไปกินข้าวนะ ตอนนี้เหรอ อ้า เพื่อขอบคุณนายที่ช่วยดูแลฉันเมื่อคืนนี้ไง ฉันจะพานายไปที่ที่หนึ่ง ดูแล เขาหมายถึงดูแลอะไร แอบมอง แอบมองฉันทำไม เขารู้ได้ไงว่าฉันแอบมองน่ะ ก็ ผมก็สงสัยว่าคุณจะพาผมไปไหน จะพานายไปมหาลัยฉัน มหาวิทยาลัยฉางซิงอะนะ โจรู้ความรักของฉันเหรอ ลงรถ เป็นไรไป ลงมาสิ เอ่อ ครับ โอเค มหาวิทยาลัยฉางซิงเป็นมหาลัยที่ฉันเคยเรียน รู้แล้วน่า ฉันก็เรียนที่นี่เหมือนกัน ตอนที่ยี่สิบเจ็ด มหาวิทยาลัยจางชิง ดูเหมือนโจคิดอะไรตลอดเวลาตั้งแต่ที่เราเดินเข้ามา หรือว่าเขารู้แล้วว่าฉันคือไซมอน มหาลัยเชิญฉันให้มากล่าวสุนทรพจน์ อย่างนี้นี่เอง นี่คือสนามบาสของจางซิง ฉันต้องดีนะที่เขายังไม่รู้ ฉันต้องแกล้งทำเป็นไม่คุ้นเคยกับที่นี่ อ๋อ ครับ เมื่อก่อนฉันมาเล่นบาสที่นี่เกือบทุกวัน ใช่ แล้วฉันก็มาที่นี่เกือบทุกวันเหมือนกัน เฝ้ามองนายเล่นเกือบทุกวัน ฮึ ห้าปี อะ อะไรนะ ห้าปีอะไรเหรอ ไม่มีอะไร ไปกันเถอะ ใกล้ถึงเวลาแล้ว นายเคยร่าเริงและพลังล้นเหลือสมัยเรียนมหาวิทยาลัย แต่ตอนนี้ฉันไม่เข้าใจโลกของนายเลยจริงๆ หอประชุมมหาวิทยาลัย ต่อไป ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักศึกษาเก่าดีเด่นของเรา ผู้ประกอบการหนุ่มคุณโจเย่าค่ะ กราบสวัสดีคณะคณาจารย์และพี่ๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับ ผมชื่อโจเหยา ขอบคุณที่ให้โอกาสผมกลับมาที่มหาวิทยาลัยเก่าของผม ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่จะแบ่งปันบางประสบการณ์ของผมกับทุกคนอย่างยิ่ง โจเจิดจรัสมาก คนแบบไหนกันนะที่คู่ควรได้รับเกียรติให้ยืนเคียงข้างเขา อเลน นายชอบฉางซิงไหม เอ่อ คือ เป็นอะไรไป นายเป็นอะไรของนาย ไม่มีอะไร ผมคงหวนนึกถึงวันเก่าๆน่ะ วันเก่าๆงั้นเหรอ ใช่ เหตุการณ์วันนี้ทำให้ผมนึกถึงสมัยเรียนที่มหาลัย เล่าเรื่องของนายให้ฉันฟังหน่อยสิ สมัยนั้นผมแอบชอบใครบางคน จริงดิ แล้วไงต่อ แล้วก็ไม่มีอะไร ใช่ คนเราจะคาดหวังอะไรจากความรักที่อีกฝ่ายไม่รักตอบได้ยังไงกัน ไอ้ แล้วไงต่อ นั่นน่ะ ยังไงก็ไม่มีอยู่แล้ว ตอนที่ยี่สิบแปด ตบเบาๆ นี่ รักเริงร่าเริงหน่อย จับมือ หืม เดี๋ยวฉันพาไปกินอะไรอร่อยๆนะ ที่เราเป็นกันอยู่ตอนนี้ จะว่าไปมันก็ไม่เลวนะ ถนนขายอาหารกินเล่นคึกคักจังเลย แน่ละ อาหารที่นี่คือ ที่นี่ดีกว่าโรงอาหารมหาลัยเยอะ นักศึกษาจางชิงเลยมากันทุกวัน นายก็มาด้วยหรือเปล่า อยู่แล้ว และฉันก็รู้จักทุกซอกทุกมุมดีเลย ฉันก็เหมือนกันนะ ถ้าไม่เชื่อ ฉันจะพานายไปร้านโปรดของฉันร้านนึง นายต้องชอบแน่ เอาสิ สิบนาทีให้หลัง ร้านปิดกิจการเหรอ นึกไม่ถึงเลย ว่าร้านขนมที่พวกเราชอบกันมากในตอนนั้น พ พวกเราเหรอ หมายความว่าโจยังจำได้งั้นเหรอ เมื่อกี้ฉันเห็นคนต่อคิวยาวหน้าคาเฟ่ ลองไปชิมกันดูหน่อยดีไหม แล้วแต่นาย งั้นไปกันเถอะ ก็ไม่แย่เนาะ อืม อร่อยเป็นบ้า เย็นแล้วฉันกลับแล้ว ให้ฉันขับไปส่งนะ ไม่เป็นไร ขอบคุณนะ ฉันอยู่ใกล้ๆแถวนี้เอง เบอร์โทรศัพท์ เอาเบอร์โทรศัพท์นายมา ฉันอยากติดต่อนาย หนึ่งสามเก้า เดี๋ยวนะ ฉันมีแค่เบอร์เดียว ถ้าเขารู้เบอร์ เขาก็จะรู้ว่าฉันมีสองตัวตน นี่ ผมว่าเบอร์โทรศัพท์คงไม่สะดวกหรอก เอาอีเมลแทนดีไหม ไม่สะดวกงั้น ไม่สะดวกยังไง ไอคิวฟุ้งปรี๊ด ก็อีกไม่นานผมจะเปลี่ยนเบอร์แล้ว เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นที่บาร์น่ะ อืม งั้นผมไปก่อนนะครับ อเลนช่างลึกลับดีจริง ฮึ ฉันมันโง่จริงๆ ฉันน่าจะตัดขาดการติดต่อจากเขาไปซะ ตอนที่ยี่สิบเก้า ถึงอเลน สำเนาถึง สำเนารับถึง เรื่องขอบคุณ นานแล้วที่ฉันไม่ได้รู้สึกสบายใจแบบนี้ ที่ผ่านมาฉันอารมณ์ขุ่นมัวเพราะมีเรื่องน่ารำคาญเข้ามาไม่หยุดหย่อน แต่วันนี้นายทำให้ฉันมีความสุขจริงๆ ขอบคุณนะ ส่งจากมือถือของโจเย่า ส่งไปแบบนี้ละกัน เขาจะตอบมายังไงนะ ครึ่งชั่วโมงถัดมา ยังไม่ตอบเหรอ เฮ้อ ร้อนรน เขาเหมือนฉันได้ไง ฉันคงจะคาดหวังมากไป ครึ่งชั่วโมงที่แล้วที่บ้านไซมอน ไอ้ ที่โจส่งมานี่หมายความว่าไง เรื่องน่ารำคาญเหรอ ฉันเป็นเรื่องน่ารำคาญด้วยหรือเปล่า เกาหัว ฉันจะตอบว่าไงดี ด้วยความยินดี ไม่อะ สุภาพเกิน ฉันก็ ฉันก็มีความสุขมากเหมือนกัน สำเนาถึง สำเนารับถึงจาก เอ เอ คิว คิว หนึ่งเก้าเก้า เรื่องตอบกลับขอบคุณ ต้นฉบับจากโจ ฉันมีความสุขมากเหมือนกัน ฟังดูไม่จริงใจไปว่ะ ฉันยังกลุ้มกับเรื่องน่ารำคาญอยู่เลย เรื่องน่ารำคาญที่นายว่าพอจะเล่าให้ผมฟังได้หรือเปล่า กวนใจจริง ให้ตายเถอะ ช่างมัน ฉันจะนอนแล้ว นอน ฉันควรทำไงถ้าเป็น ถ้าฉันเป็นเรื่องน่ารำคาญของเขา สว่างจากโจ อรุณสวัสดิ์ ยินดีด้วยไซมอน ต่อไปนี้ฉันต้องพึ่งนายแล้วล่ะ คุณหมายความว่ายังไงครับ โธ่ อย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้สิ โจโจ้จะลางานปีหนึ่งเลยนะ นายจะได้เป็นมือหนึ่งในกองเลขาแล้ว เมื่อไหร่กัน ทำไมผมไม่รู้ หนังสือแจ้งอยู่ในกล่องขาเข้า ข้อความใหม่ โจโจ้ซึ่งเป็นเลขาประธานจะลางานตั้งแต่บัดนี้ และจะถ่ายโอนงานให้ผู้ช่วยประธาน ซึ่งก็คือไซมอน ไซ ฝ่ายบุคคลบริษัทของโจ ฮะ ฉันเพิ่งลางานได้วันเดียวก็เกิดเรื่องเปลี่ยนแปลงใหญ่หลวงกับฉันซะแล้ว ไม่นะ ฉันต้องคุยกับโจโจ้ ฮัลโหลโจโจ้ นี่ไซมอนเองนะ ผมโทรมา ไซมอน ไซมอนเหรอ อ๋อ ฉันคิดว่าฉันรู้นะว่าคุณโทรมาทำไม ช่วยฟังฉันหน่อย ฮะ ฉันลืมไปได้ไง เข้าใจแล้วใช่ไหมไซมอน เข้าใจแล้วครับโจโจ้ ผมจะดูแลโจให้ดี เอ่อ หมายถึงท่านประธานนะครับ โจ รอฉันก่อนนะ เพราะฉันท้อง ตอนที่สามสิบ ถึงสุสานชิงหยูแล้วครับ อ๋อ ขอบคุณครับ ไซมอน ฉันต้องพึ่งพาคุณให้ช่วยดูแลเจ้านายแล้ว ฉันลืมสนิทเลยได้ยังไง เรื่องวันตายของพ่อแม่ของเขา ฉันนี่ช่างไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโจเลย แล้วฉันจะดูแลเขาอย่างดีได้เหรอ โจ นานแล้วที่ฉันไม่ได้รู้สึกสบายใจเหมือนวันนี้ที่ขุ่นมัวเพราะมีเรื่องน่ารำคาญเข้ามาไม่หยุดหย่อน แต่นายทำให้ฉันมีความสุขมากขอบคุณนะ บางทีการปรากฏตัวของฉันอาจเป็นหนึ่งในเรื่องน่ารำคาญของเขา ถ้าการปรากฏตัวของฉันทำให้นายยิ่งน่ารำคาญ ยิ่งรำคาญ ฉันน่ะจะซ่อนตัวจากนายดีหรือเปล่า เอเอา ฉันได้เมลที่ยังไม่ได้อ่านจากโจหลายฉบับเลย จากโจถึงอาเลน ที่จริงแล้วพรุ่งนี้เป็นวันครบรอบวันตายของพ่อแม่ฉัน หลายคืนมานี้ฉันหลับตาทีไรก็เห็นแต่ภาพอุบัติเหตุรถยนต์ที่พรากพวกท่านไปแต่สองคืนที่ได้อยู่กับเธอ ฉันนอนหลับสนิทดีมาก ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เจอเธอ โจแบกรับความเหงาและโศกเศร้าไว้คนเดียวทั้งหมดตั้งหลายปีแต่ฉัน น้ำตาร่วง ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันทำแบบนั้น นายมาทำอะไรอยู่นี่ จ้า จ้าจ้าโจ มาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นายรู้จักที่นี่ได้ไง ใครส่งนายมา ผม เอ่อ โจโจ้ไง โจโจ้บอกให้ผมดูแลคุณ บ้าเอ้ย โจโจ้บอกผมว่าเป็นเรื่องพ่อแม่ของคุณ ผมก็เลยเป็นห่วง หุบปาก ห้ามนายพูดถึงพวกเขา ในเมื่อนายหายหัวไปแล้ว ก็ไม่ต้องโผล่หน้ามาอีกตลอดไปเลย ใครเคยบอกฉันว่าจะอยู่เคียงข้างฉันในวันที่ฉันทุกข์ใจ แต่ยังกล้าพูดต่อหน้าพ่อแม่ฉันอีกเหรอ ขอโทษครับ ขอโทษ ชิ ฉะ ฉันขอโทษจริงๆ โจ ฉันหวังว่านายจะเข้าใจ